22 จังหวัดในการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่ 5,000 บาท ถึงการจ่ายเงินอนุมัติรอบใหม่ที่จะมีการจ่ายนะคะ โดยให้ทางกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยไปดำเนินการค่ะคุณผู้ชม 22 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง หลักเกณฑ์เงื่อนไขต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ฟังให้ดีค่ะ ล่าสุดครม.มีการอนุมัตินะคะ นอกเหนือจากที่มีการจ่ายเงินครัวเรือนละ 9,000 บาทไปแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังในการลงพื้นที่ของทางรัฐบาลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงสำหรับน้ำท่วมขังตั้งแต่ 30 วันถึง 120 วันขึ้นไปค่ะ โดยในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์พี่น้องประชาชนที่ได้รับเงินครัวเรือนละ 9,000 บาทไปก่อนหน้านี้ ก็จะให้สิทธิ์ใหม่นะคะ ก็คือน้ำท่วมขังตั้งแต่ 31 วันขึ้นไป ต้องเป็นที่อยู่อาศัยประจำขาดรายได้ในการดำรงชีวิต แล้วก็ในส่วนของการประกอบอาชีพไม่ได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมีการผ่านการรับรองจากท้องถิ่นการประชาคมหมู่บ้านแล้วก็คณะกรรมการจังหวัดโดยให้ทางปภ.ไปดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่ง ในการจ่ายเงินเยียวยาก็จะมีการแบ่งการจ่ายเงินออกมาแบบนี้นะคะ 31 วันถึง 60 วันน้ำท่วมขังรับ 5,000 บาท 61 วันถึง 91 วันอยู่ที่ 10,000 บาท 91 วันถึง 120 วันอยู่ที่ 15,000 บาท แล้วก็ 121 วันขึ้นไปอยู่ที่ 20,000 บาท เพราะฉะนั้น 22 จังหวัดที่มีการประกาศออกมา ก็จะมีจังหวัดฉะเชิงเทรา ชัยนาท ชลบุรี นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ศรีสะเกษ สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี อ่างทอง อุดรธานี แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ เอาละค่ะ นี่คือหลักเกณฑ์ใหม่ล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เมื่อจากเดิมนะครับเมื่อมติครม.วันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะครับ มีการเห็นชอบอนุมัติกรอบวงเงินนะครับ ใช้จ่ายงบกลางประจำปี 2569 เพื่อใช้ในการเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 6,170 ล้านบาทเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากฤดูฝนนะครับในปี 2568 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยน้ำท่วมขังโดยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในอัตราเดียวคือ 9,000 บาทต่อครัวเรือน ทั้งนี้นะครับกระทรวงมหาดไทย ประเมินว่ามีครัวเรือนที่อยู่อาศัยที่เสียหายอยู่ประมาณ 685,554 ครัวเรือนในพื้นที่ 65 จังหวัด กระทรวงมหาดไทยแจ้งว่าในปัจจุบันได้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วประมาณ 2,520 ล้านบาทนะครับคิดเป็นร้อยละ 40.85 ของวงเงินทั้งหมด ต่อมานะครับ มติครม.นะครับเห็นว่าสถานการณ์ อุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีความรุนแรง ประกอบกับมติครม.เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ยังไม่ครอบคลุมถึงความเดือดร้อนในมิติของประชาชน นะครับดังนั้นกระทรวงมหาดไทยจึงขอทบทวนหลักเกณฑ์บางส่วนภายใต้กรอบวงเงินเดิม โดยเพิ่มประเภทผู้ที่รับผลกระทบ คือกลุ่ม ที่ไม่ได้อยู่อาศัยในครัวเรือนที่น้ำท่วมขังแต่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่น้ำล้อมรอบ และส่งผลต่อการใช้ชีวิตคือเดิมทีเนี่ยคนที่จะได้รับการเยียวยาคือบ้านต้องแช่น้ำ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้รับทราบมาจากการที่รัฐมนตรีหลายท่านลงไปเยี่ยมในพื้นที่ต่างๆก็ได้รับทราบว่าคนที่แม้บ้านไม่ได้แช่น้ำแต่อยู่ในบริเวณที่น้ำล้อมรอบเนี่ยคือน้ำล้อมบ้านอยู่การเดินทางไปจากแต่ก่อนต้องไปทางรถก็ต้องไปทางเรือก็มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตเขาเช่นกัน นะครับดังนั้น ในครั้งนี้นะครับจึงมีการเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งจะหมายความไปถึงว่าในพื้นที่ที่เป็นตึกสูงด้วย อย่างเช่น คนที่อยู่อาคารชุดที่อยู่ชั้นบนที่ชั้นล่างเนี่ยไม่ท่วมที่เขาอยู่ชั้นบนเขาไม่โดนท่วม แต่การเข้าตึกการเข้าไปอยู่เนี่ยมันเกิดความยากลำบากก็จะได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งเกณฑ์ในการเยียวยาก็ได้กำหนดเพิ่มเติมมาดังนี้ครับ สำหรับ เดิมทีได้ไปแล้วทุกรายการคนละ 9,000 บาทนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาคือผู้ที่ถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่ 31 ถึง 60 วัน จะได้เพิ่มอีก 5,000 บาท นะครับ สำหรับผู้ที่ถูกน้ำท่วมขังตั้งแต่ 61 ถึง 9 วัน 90 วันนะครับก็คือ 3 เดือนก็จะได้เพิ่มอีก 5,000 บาท ก็เป็น 10,000 นะครับหมายความว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าท่านน้ำท่วมขัง 3 เดือนท่านก็จะได้ 9,000 ครั้งแรกไปแล้วบวกอีกครั้งละ 5,000 5,000 2 ครั้งนะครับ ต่อไปครับผู้ที่ถูกน้ำท่วมขังตั้งแต่ 91 วันถึง 120 วัน ได้เพิ่มอีก 5,000 บาท นะครับถึง 4 เดือนนะครับต่อไปผู้ที่ถูกน้ำท่วมขังตั้งแต่ 121 วันขึ้นไป ก็คือมากกว่า 4 เดือน ก็ได้เพิ่มอีก 5,000 บาท หมายความว่าน้ำท่วมขังถ้าเกิน 1 เดือน จากเดิมท่านได้ 9,000 ท่านก็ได้เป็น 14,000 ถ้าเกิน 2 เดือน น้ำท่วมขังท่านก็ได้เพิ่มเป็น 19,000 ถ้า 3 เดือนท่านก็จะได้ 24,000 ถ้า 4 เดือนขึ้นไปท่านก็จะได้ 29,000 ทั้งนี้ครับท่านนายกก็ยังมีข้อห่วงใยคือมีบางกรณีที่น้ำท่วมขังเกิน4เดือนมาเป็นระยะเวลาพอสมควรอย่างเช่นเกิน5เดือนเกิน6เดือนซึ่งปีนี้ท่วมขังนานเป็น พิเศษเพิ่มท่วมขังนานกว่าปกติท่านนายกจึงได้ให้กรรมการเนี่ยไปคิดหลักเกณฑ์เพิ่มเติม เพื่อจะเป็นให้มีการอุดหนุนครั้งเดียวในปีนี้นะครับซึ่งการอุดหนุนหลักเกณฑ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะนำเสนอในลำดับต่อไปนะครับ
นั้นนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงสำหรับน้ำท่วมขังตั้งแต่ 30 วันถึง 120 วันขึ้นไปค่ะโดยในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์พี่น้องประชาชนที่ได้รับเงินครัวเรือนละ 9,000 บาทไปก่อนหน้านี้ก็จะให้สิทธิ์ใหม่นะคะก็คือน้ำท่วมขังตั้งแต่ 31 วันขึ้นไปต้องเป็นที่อยู่อาศัยประจำขาดรายได้ในการดำรงชีวิตแล้วก็ในส่วนของการประกอบอาชีพไม่ได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมีการผ่านการรับรองจากท้องถิ่นการประชาคมหมู่บ้านแล้วก็คณะกรรมการจังหวัดโดยให้ทางปภ.ไปดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่งในการจ่ายเงินเยียวยาก็จะมีการแบ่งการจ่ายเงินออกมาแบบนี้นะคะ31 วันถึง 60 วันน้ำท่วมขังรับ 5,000 บาท 61 วันถึง 91 วันอยู่ที่ 10,000 บาท 91 วันถึง 120 วันอยู่ที่ 15,000 บาทแล้วก็ 121 วันขึ้นไปอยู่ที่ 20,000 บาทเพราะฉะนั้น 22 จังหวัดที่มีการประกาศออกมาก็จะมีจังหวัดฉะเชิงเทราชัยนาทชลบุรีนครนายกนครปฐมนครสวรรค์นนทบุรีปทุมธานีปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยาพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ศรีสะเกษสระบุรีสิงห์บุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีอ่างทองอุดรธานีแล้วก็อุบลราชธานีค่ะเอาละค่ะนี่คือหลักเกณฑ์ใหม่ล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะส่วนการจ่ายเงินต้องรอให้ทางปภ.ประกาศอีกครั้งหนึ่งค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ